เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ 3ใช้เวลาไม่นาน หวังลี่เซียนก็ปรากฏตัว นางอยู่ในอาภรณ์งดงาม ทำความเคารพท่านโหด้วยท่าทางชดช้อย ท่านโหพึงพอใจ เมื่อคิดว่าอีกไม่นานจะต้องได้นางเป็นสะใภ้แก้ชะตาให้บุตรชาย สตรีเช่นนี้ แม้เป็นเพียงบุตรสาวขุนนางระดับต่ำ ก็นับว่ามีค่าในตัวเอง แต่งงานเข้าจวนโหย่อมไม่เสียหน้า ลี่เซียน พ่อกับแม่เรียกเจ้ามาวันนี้ เพราะมีธุระอย่างหนึ่งอยากจะถามเจ้า หวังลี่เต๋อเกริ่นกับบุตรสาวก่อน ไม่ทราบท่านพ่อท่านแม่ มีสิ่งใดต้องการถามลูกหรือเจ้าคะ วันนี้ท่านโหเดินทางมาที่นี่พร้อมกับแม่ซื้อ เพราะต้องการสู่ขอเจ้าให้แต่งงานกับกูจินอัน บุตรชายคนเล็กของเขา ผู้เป็นบิดาบอกกล่าว หยูชิงโหจึงเอ่ยต่อ ลี่เซียนเอ๋ย ข้ากล่าวกับเจ้าตามตรง เวลานี้จินอันมีอาการบาดเจ็บ ยังไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ เพียงแต่มีไต่ซือมากบารมีผู้หนึ่ง ทำนายว่าหากสามารถแต่งภรรยาให้เขาได้ เคราะห์กรรมครั้งนี้ก็จะคลี่คลายลงไป จินอันยังมีทางที่จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าเต็มใจจะแต่งงานกับจินอันใช่หรือไม่ หวังลี่เซียนฟังเรื่องราวอย่างสงบ ก่อนจะเงยหน้ายิ้มให้ท่านโห เดิมทีท่านโหคิดว่านางจะตอบตกลง ทว่าสิ่งที่หลุดออกมาจากปากกลับตรงกันข้าม ข้าขอโทษต่อท่านโห แต่ข้าคงแต่งงานกับรองแม่ทัพกู่ไม่ได้ ทำไมเล่า เจ้ากับเขาเป็นคู่รักกัน ทำไม นางตอบกลับโดยไม่รอให้ท่านโหกล่าวจบ ข้าขอโทษท่านโหอีกครั้ง เพียงแต่เท่าที่ข้าจำได้ เรื่องที่ข้ากับท่านรองแม่ทัพกู่เป็นคู่รักกัน ล้วนเกิดจากคนนอกพูดกันไปเองทั้งนั้น ข้าไม่เคยเอ่ยปากเลยสักครั้ง ว่าข้ามีความรู้สึกพิเศษต่อท่านรองแม่ทัพกู่ เจ้า ท่านโหรู้แน่แล้วว่าหวังลี่เซียนผู้นี้มิใช่คนดีอย่างที่ฉาบหน้าเอาไว้ การกระทำของนางในช่วงเวลาที่ผ่านมา ล้วนบอกว่านางมีใจให้แก่กู่จิ้นอัน แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น กลับเลือกที่จะปฏิเสธความสัมพันธ์ หยูชิงโหโมโหจนหน้าแดงก่ำ หวังลี่เซียนยังยิ้มระรื่น ถ้าข้าทำอะไรให้ท่านโหเข้าใจผิด ข้าขออภัยด้วยเจ้าค่ะ จิ้นอันรักคนผิดจริงๆ ท่านโหไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไร คิดไม่ถึงว่าสตรีผู้นี้จะมีใบหน้าที่หนาได้ขนาดนี้ ส่วนเรื่องที่ท่านโหกล่าวว่าจะทำตามความต้องการของข้า หวังว่าท่านโหคงไม่ผิดคำพูดนะเจ้าคะ นางไม่วายกล่าวย้ำคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ หยูชิงโหยิ้มเย็น ที่แท้เจ้าฟังอยู่ด้านนอกมาโดยตลอด บทสนทนานี้ยังมีหนึ่งคนกับหนึ่งตัวแอบฟังอยู่ หนึ่งคนก็คือหวังลี่ถิง น้องสาวต่างมารดาของหวังลี่เซียน นางอยู่ด้านนอกมาสักครู่แล้ว และได้ยินบทสนทนาด้านในโดยตลอด ท่าทางกระวนกระวาย ทว่าเมื่อได้ยินว่าพี่สาวปฏิเสธการสู่ขอ นางกลับไม่แปลกใจเท่าใดนัก ไม่ว่าคนอื่นจะมองภาพของหวังลี่เซียนเป็นอย่างไร นางคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าใบหน้าที่งดงามฉาบทับอะไรเอาไว้บ้าง ในขณะที่อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้านกสีฟ้าที่เกาะอยู่นอกหน้าต่าง กู่จิ้นอันรู้สึกชาไปทั่วร่าง เดิมทีเมื่อวานได้รู้ว่าผ้าเช็ดหน้าที่เขาเก็บเอาไว้ไม่ใช่ฝีมือของหวังลี่เซียน ก็ยังพอทำใจได้ เพียงแค่ผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งจะตัดสินใจอะไรกับใจคน แต่วันนี้ความจริงได้ตอกย้ำอีกครั้ง ที่แท้ในใจของหวังลี่เซียนเขาไม่เคยเป็นคนรัก หรืออาจไม่รัก เพราะว่าวันนี้กู่จิ้นอันไม่ใช่ขุนศึกที่องอาจบนหลังม้าอีกแล้ว เป็นเพียงคนป่วยที่ไร้ประโยชน์ เหมือนพืชผักที่นอนติดเตียงเท่านั้น เจ้านกน้อยอยากหัวเราะเยาะความเขลาของตัวเอง ที่ผ่านมาเขาหน้ามืดตาบอดมาโดยตลอด หากมิใช่เพราะบาดเจ็บสาหัส บางทีเวลานี้เขาอาจจะกลายเป็นสามีของนางไปแล้ว ไม่รู้ควรนับว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้าย แต่ในขณะที่กำลังจมอยู่กับความสับสนและโศกเศร้า คนที่แอบฟังอยู่ด้านนอกก็ผลักประตูเข้าไป หวังลี่เซียนไม่ได้ตอบคำถามเมื่อครู่ ใบหน้างดงามยังคงเปื้อนรอยยิ้ม ในขณะนั้นประตูห้องโถงถูกเปิดออก คนที่ก้าวเข้ามาคือสตรีในอาภรณ์สีเขียวอ่อน ใบหน้าจิ้มลิ้ม และมีเขาของหวังลี่เซียนอยู่หลายส่วน นางตรงเข้ามาทำความเคารพเบื้องหน้าท่านโห แล้วกล่าวแนะนำตัว คารวะท่านโห ข้าชื่อลี่ถิง เป็นบุตรสาวคนเล็กของใต้เท้าหวัง ข้าขอถามท่านโหข้อหนึ่งได้หรือไม่เจ้าคะ การปรากฏตัวของนางทำให้ผู้คนตกใจและตกใจมากกว่าเดิม เมื่อเด็กคนนี้เลือกที่จะก้าวเข้าหาและถามท่านโหโดยตรง ท่านโหพยายามระงับอารมณ์โกรธที่มีต่อหวังลี่เซียนก่อนจะเอ่ยถาม มีเรื่องอะไร ถ้าหาคนแต่งงานให้ท่านพี่ ท่านรองแม่ทัพกู่ได้ จะช่วยให้เขาดีขึ้นจริงหรือไม่เจ้าคะ เมื่อได้ยินคำถามนี้ แม่ทัพตะวันออกก็ยิ้มเย้ยหยัน ที่แท้บุตรสาวคนเล็กก็ต้องการจะตอกย้ำเขา เรื่องนี้ก็ไม่แน่ มันคือทางออกสุดท้ายที่ข้าสามารถทำได้ หวังลี่ถิงได้ยินเช่นนั้นก็กัดริมฝีปากเอาไว้ คล้ายว่ามีบางอย่างที่อยากจะพูด หวังลี่เต๋อไม่ชอบบุตรสาวคนเล็กที่ดูเชื่องช้านัก เขากำลังจะเอ่ยปากบอกให้คนมาพานางออกไป แต่กลับได้ยินเรื่องที่น่าตกใจออกมาจากริมฝีปากเล็กที่มีสีราวกับกลีบดอกท้อ เป็นข้าได้หรือไม่เจ้าคะ หยูชิงโหไม่เชื่อหูตัวเอง รีบเงยหน้าขึ้นจ้องนาง เจ้าว่าอะไรนะ หวังลี่ถิงกลัวสายตาราวกับราชสีห์ของท่านโห แต่ยังกลั้นใจพูดออกไปอีกครั้ง ให้ข้าแต่งงานกับรองแม่ทัพกู่จิ้นอันแทน ได้หรือไม่เจ้าคะ หุบปากของเจ้า หลี่ถิง หวังลี่เต๋อตะคอกใส่บุตรสาว เขารู้ว่านางไม่ใช่คนฉลาด แต่ไม่คิดว่าจะโง่งมถึงเพียงนี้ หยูชิงโหไม่สนใจเสียงของใต้เท้าหวัง เขาลุกขึ้นยืน จ้องมองนางอย่างไม่อยากจะเชื่อ เจ้ากล่าวว่ายินดีจะแต่งงานกับจินอันของข้าใช่หรือไม่ หวังลี่ถิงตอบด้วยการพยักหน้า ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องราวจะออกมาในรูปแบบนี้ แม้แต่เจ้านกที่แอบฟังอยู่ด้านนอกก็เช่นกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่ใช่คนโง่ เขารู้ดีว่าหวังลี่ถิงแอบมีใจให้เขา เพียงเพราะในสายตามีแต่หวังลี่เซียน นางจึงดำรงอยู่ได้ในฐานะน้องสาวเท่านั้น อีกทั้งพฤติกรรมของเขาที่กระทำต่อนางก็ไม่ใช่ว่าจะดีนัก เพราะไม่ชอบท่าทางขี้อายไม่กล้าพูด กู่จิ้นอันกับหวังลี่เซียนจึงมักทิ้งนางเอาไว้ข้างหลังเสมอ ทว่าวันนี้ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของชีวิต หวังลี่ถิงได้ก้าวเข้ามาเสนอตัวเพื่อช่วยเขา ท่านโห ลี่ทิ้งอาจเลอะเลือนไปชั่วครู่ ใต้เท้าหวังพยายามจะปฏิเสธคำพูดของบุตรสาวคนเล็ก พยายามจะเดินเข้าไปใกล้ แล้วดึงให้นางออกห่างจากท่านโห แม่ทัพตะวันออกมือไวกว่า รีบจับนางไปไว้ข้างหลัง ใช้ตัวเองเป็นกำแพงบังเอาไว้ ไต่เท้าหวัง มิใช่เรื่องนี้ตกลงกันแล้วหรือ ว่าจะยึดตามความสมัครใจของบุตรสาวท่าน หวังลี่เซียนไม่ต้องการแต่งก็ช่างเถิด ข้าไม่บังคับ แต่หวังลี่ทิ้งต้องการแต่ง ข้าก็ไม่บังคับ นางพูดออกมาเอง พวกเราควรจะเคารพการตัดสินใจของนาง ท่านโหไม่สามารถปล่อยนางไปได้ เดิมทีหากว่าการสู่ขอไม่สำเร็จ เขาอาจใช้เงินสักก้อน ซื้อบุตรสาวชาวบ้านคนหนึ่งแต่งเข้าจวนโห ภายภาคหน้ายังสามารถมอบตำแหน่งฮูหยินรองให้นางได้ เพราะบุตรสาวขุนนางคนอื่นก็คงเป็นเช่นหวังลี่เซียน เห็นว่ากู่จิ้นอันไร้หนทางจะรักษา ก็ไม่อยากแต่งด้วย เวลานี้หวังลี่ถิงเสนอตัวเอง เขาต้องคว้าเอาไว้ให้มั่น หลี่ทิ้ง บอกท่านโฮไปว่าเจ้าเลอะเลือน ไม่ได้คิดจะทำเช่นนั้นจริงๆ ไต่เท้าหวังขึ้นเสียงใส่บุตรสาว โดยปกติแล้วหวังลี่ถิงจะเป็นเด็กเก็บตัว ไม่ค่อยพูดค่อยจา ไม่ว่าใครจะบอกอะไรก็เชื่อไปเสียทุกอย่าง ทว่าวันนี้เด็กที่เคยเชื่อฟังมาโดยตลอด กลับคิดขบฏ นางแอบอยู่ด้านหลังท่านโห รู้สึกมีแรงฮึดขึ้นมา กลั้นใจตอบบิดาไปอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้าคิดดีแล้ว ข้าต้องการแต่งเข้าจวนโหเจ้าค่ะ อยู่ชิงหงหัวเราะลั่น ไต่เท้าหวังได้ยินชัดเจนแล้วใช่หรือไม่ เรื่องนี้เร่งด่วน พรุ่งนี้ข้าจะให้คนเตรียมของหมั้นไม้มาให้ จากนั้นจะให้คนตัดชุดเจ้าสาว ได้ฤกษ์เมื่อไรจะมาบอกอีกครั้ง กล่าวจบก็รีบร้อนออกไป ไม่ฟังแม้แต่คำกล่าวลาของเจ้าบ้าน หวังลี่เต๋อโกรธจนหน้าแดง พอร่างท่านโหจากไปแล้วก็ยกมือฟาดไปที่ใบหน้าบุตรสาวคนเล็กเต็มแรง โง่เขลา หวังลี่เต๋อมองร่างบุตรสาวที่ทรุดลงไปกับพื้น ในอกเต็มไปด้วยความโกรธที่ยากจะบรรยาย แม้ว่าในสายตาของเขา หวังลี่ถิงอาจไม่ใช่บุตรสาวคนสำคัญ แต่ก็ยังถือว่าเป็นบุตรสาวคนหนึ่ง ในฐานะบิดา เขาคาดหวังว่านางจะแต่งงานกับขุนนางที่มีอำนาจและฐานะ ไม่ใช่การแต่งงานให้คนป่วยไร้ประโยชน์ ถึงหยูชิงโหจะถือได้ว่าเป็นขุนนางคนสำคัญของแคว้นฉี กู่จิ้นอันเคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ในฐานะขุนนางที่มีอนาคตไกล แต่เมื่อได้รับบาดเจ็บสาหัส จนกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ แม้แต่ตำแหน่งโหก็คงไม่ถูกส่งมอบให้เขา เรียกได้ว่าบุรุษอนาคตไกลคนนั้น คงกลายเป็นเพียงคนป่วยที่รอวันตาย การส่งบุตรสาวที่ยังมีประโยชน์คนหนึ่งไปแต่งงานด้วย จะกลายเป็นเรื่องเสียเปล่า เจ้ามันโง่จริงๆ หวังลี่เต๋อกล่าวออกมาด้วยอารมณ์อีกครั้ง ซูเพ่ยอิงลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เดินมาจับแขนของสามีเพื่อปลอบโยนด้วยท่าทางไม่จริงจังนัก อย่าโกรธนักเลยเจ้าค่ะ แบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพของท่านพี่นะเจ้าค่ะ แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร นางทำอะไรสิ้นคิดแบบนี้ ข้าควรจะทำอย่างไรดี เขาหันมาถามฮูหยิน นิ้วมือยังชี้ไปยังร่างของหวังลี่ถิง ที่ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง นางพูดต่อหน้าท่านโหไปแล้ว ต่อให้ท่านตบตีนางไป ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะเจ้าคะ เช่นนั้นทำไมท่านไม่ลองคิดในแง่ดีดูบ้างเล่า แต่งงานกับคนไร้ประโยชน์ ยังจะคิดอะไรที่ดีได้อีกหรือ นางเงยหน้าแล้วยิ้มให้สามี แม้จิ้นอันจะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ แต่การที่ลี่ถิงแต่งกับเขาก็นับว่าเป็นสะใภ้จวนโหคนหนึ่ง หยูชิงโหรักจิ้นอันมาก ผู้คนย่อมเกรงใจอยู่บ้าง เรายังสามารถใช้ประโยชน์ในความเกรงใจของจวนโห เพื่อหาสามีให้ลี่เซียนได้นะเจ้าคะ ซูเพ่ยอิงไม่ได้แยแส ว่าหวังลี่ถิงจะแต่งงานกับใคร คนเดียวที่นางสนใจก็คือบุตรสาวในสายเลือดอย่างหวังลี่เซียน นางจะให้ความสนใจการแต่งงานของหวังลี่ถิง ก็ต่อเมื่อมันมีประโยชน์ต่อหวังลี่เซียนเท่านั้น อย่างเช่นการแต่งงานเข้าจวนโหครั้งนี้ นางไม่ยอมให้หวังลี่เซียนแต่งงานกับชายที่นอนไร้สติอยู่บนเตียง แต่ยอมปล่อยให้หวังลี่ถิงแต่งงานได้ หวังลี่เต๋อได้ยินสิ่งที่ฮูหยินกล่าวออกมาก็ต้องหยุดคิด ชั่งน้ำหนักแล้วพบว่าเมื่อไม่สามารถหยุดการแต่งงานครั้งนี้ได้จริงๆ และแม้ในอนาคตการเป็นภรรยาของกู่จิ้นอันจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดต่อจวนสกุลหวัง แต่ในระยะสั้นก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อยู่บ้าง เมื่อคิดได้เช่นนั้น เขาก็พยายามระงับอารมณ์โกรธ ถึงจะไม่สามารถหยุดความโกรธได้ทั้งหมดก็เถิด แต่เพื่อไม่ให้ตัวเองทำอะไรไปมากกว่านี้ จึงหันหลังเดินจากไปพร้อมกับฮูหยิน ภายในโรงรับรองเหลือเพียงสองพี่น้องหวังลี่เซียนกับหวังลี่ถิงเท่านั้น หวังลี่ถิงพยายามลุกขึ้นยืน ใบหน้าขาวปรากฏรอยนิ้วมือชัดเจน รอยปื้นแดงนี้ทาบอยู่เกือบครึ่งใบหน้า ความรู้สึกเจ็บปวดกลายเป็นความชินชา ไม่มีแม้แต่หยดน้ำตาไหลออกมา ความชินชานี้น่าหวาดกลัวมาก เพราะเกิดจากการถูกกระทำซ้ำๆตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ว่าจะทำผิดเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ นางก็ล้วนถูกทำโทษเสมอ แม้ว่าความคาดหวังของบิดาต่อนางจะน้อยมาก แต่ในฐานะบุตรสาวที่ยังทำประโยชน์ได้ด้วยการส่งไปแต่งงานกับคนอื่น นางต้องเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ศิลปะ4ประการ คือพิณภาพวาดเขียนอักษรและหมากล้อม ความคาดหวังที่บิดาวางไว้บนไหล่ทำให้นางพยายามและพยายาม สุดท้ายเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับพี่สาวอย่างหวังลี่เซียน นางก็นับว่ายังเป็นรอง บิดาจึงมักหยิกหรือตีนาง พฤติกรรมการใช้ความรุนแรงนี้ทำให้หวังลี่ถิงกลายเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่พูดไม่เถียง หากไม่แสดงความโง่เขลาก็จะไม่ถูกตี สุดท้ายก็กลายเป็นความเคยชิน หวังลี่เซียนมองน้องสาว ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยัน คนนอกอาจไม่เคยเห็นสายตาที่ดูน่าขนลุกนี้ของนางมาก่อน เช่นเดียวกับเจ้านกสีฟ้าด้านนอกหน้าต่าง เขาไม่เคยเห็นหวังลี่เซียนในมุมมองนี้มาก่อน ราวกับว่าทั้งหมดที่เคยรู้จักนางเป็นเพียงภาพลวงตา เจ้ารักเขามากสินะ ถึงขนาดยอมแต่งงานกับคนที่ไร้ประโยชน์เช่นนั้น น้ำเสียงของนางแม้ฟังเพียงครู่เดียวก็รู้ว่าเป็นถ้อยคำเย้ยหยันดูแคลน ท่านพี่จิ้นอันคงดีใจที่รู้ว่าเจ้ารักเขามากถึงเพียงนี้ หวังลี่ถิงเงยหน้ามองพี่สาว ไม่มากเท่าที่เขาเสียใจ เพราะรู้ว่าท่านกลายเป็นคนใจดำได้ถึงเพียงนี้ นั่นสินะ ท่านพี่จิ้นอันรักข้ามาก ก่อนไปออกรบปราบโจร เขายังเอ่ยว่าจะกลับมาสู่ขอข้า ถ้ารู้เข้าเขาคงผิดหวังมากๆ นางเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ไม่มีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี เป็นเพียงความภาคภูมิใจที่ได้กุมหัวใจของชายคนหนึ่งเอาไว้ เมื่อเขาไร้ประโยชน์ก็โยนทิ้งอย่างไม่ใยดี ท่านรู้ แต่ก็ยังหักหลังเขา ทอดทิ้งเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ข้าไม่เคยหักหลังเขา เจ้าลองนึกดูให้ดีก่อนเถิด ก่อนหน้านี้ข้าเคยตอบรับความรู้สึกของเขาหรือไม่ เคยรับคำสัญญาขอแต่งงานของเขาหรือไม่ ไม่เลย ทุกอย่างล้วนเป็นคนนอกพูดกันไปเองทั้งสิ้น ว่าข้ากับท่านพี่จิ้นอันเป็นคู่รักกัน ถ้าข้าต้องแต่งงานกับคนใกล้ตาย เพียงเพราะความเข้าใจผิดของคนอื่น เจ้าว่ามันยุติธรรมกับข้าหรือ ใบหน้างดงามตอบด้วยท่าทางไม่แยแส ราวกับว่านางกลายเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิด การแสดงออกของท่าน หากใครไม่ตาบอด ก็คงรู้ว่าท่านมีใจให้ท่านพี่จิ้นอัน ตราบใดที่ข้าไม่เคยเอ่ยปาก คนอื่นจะว่าอะไรข้าได้ เจ้านกน้อยตัวชาวาบ ที่แท้แล้วยังมีกลเม็ดเช่นนี้ซ่อนอยู่ ไม่ว่านางจะแสดงออกชัดเจนอย่างไร แต่หวังลี่เซียนไม่เคยพูดออกจากปากของนางเลยสักครั้ง ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรกันแน่ เมื่อไม่เคยเอ่ย นางจึงสามารถปฏิเสธการแต่งงานครั้งนี้ได้อย่างไม่กระดากปาก กู่จิ้นอันรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนโง่อย่างมาก ที่ผ่านมานางเตรียมตัว พร้อมที่จะทอดทิ้งเขาอยู่ตลอดเวลา หากปากของนกสามารถแสดงอารมณ์ได้ อาจมีใครสักคนเห็นว่าเจ้านกสีฟ้าบนกิ่งไม้กำลังยิ้มด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันและโศกเศร้า ท่านพี่จิ้นอันไม่น่ารักคนอย่างท่าน ที่ทอดทิ้งเขาในช่วงเวลายากลำบากที่สุด ข้าเป็นคนฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ใครจะอยากเอาชีวิตของตนเองไปผูกไว้กับคนที่จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ แม้แต่หมอหลวงก็บอกว่าแทบไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะฟื้นขึ้นมา แต่ถึงข้าทิ้งเขาก็ยังมีคนโง่อย่างเจ้าที่พร้อมกระโดดเข้ากองไฟมิใช่หรือ ถ้าในอนาคตท่านพี่จิ้นอันฟื้นขึ้นมา เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าการแต่งงานจะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ เอาเถิด คนโง่อย่างเจ้าจะเชื่อเรื่องหลอกเด็กเช่นนี้ก็ไม่แปลก ในฐานะพี่สาว ข้าขออวยพรให้เจ้าสมหวัง เชิญเจ้าไปปรนนิบัติชายที่เจ้าแอบรักมานานให้สมใจ หวังลี่เซียนหัวเราะทิ้งท้ายแล้วเดินจากไป หวังลี่ถิงยืนมองร่างของพี่สาวจนลับสายตา นางกำมือแน่น บอกตัวเองว่าเวลานี้กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นางจะไม่ปล่อยให้ถ้อยคำของพี่สาวมาเปลี่ยนแปลงความพยายามของตนเอง คืนนั้นเจ้านกน้อยที่มีวิญญาณของกู่จิ้นอันอาศัยอยู่จ้องมองร่างของตัวเองผ่านหน้าต่าง คิดดูแล้วเขาในสภาพนี้ก็น่าสมเพชมากจริงๆ เขาทำได้แค่นอนหลับตาอยู่เช่นนั้น แม้แต่การขับถ่ายหนักเบาก็ต้องให้บ่าวรับใช้ช่วยดูแล แค่คิดว่าหวังลี่เซียนต้องมาดูแลเขาเช่นนี้ ก็นึกภาพออกว่ามันยากลำบากและน่ารังเกียจเพียงใด การปฏิเสธของนางอาจเป็นพฤติกรรมของคนปกติที่เกิดขึ้น ทว่ากับหวังลี่ถิงเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย แม้จะรู้ว่านางแอบมีใจให้เขา แต่การแต่งงานกับคนไร้ประโยชน์เช่นนี้ก็ยังไม่น่าเชื่อถืออยู่ดี เขาไม่กล้าคิดว่านางทำเพราะรักเขา ขนาดหวังลี่เซียนที่เขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อนาง ยังทอดทิ้งเขาในยามลำบากได้ แล้วหวังลี่ถิงที่เขามักเฉยเมยกับนาง จะรักเขามากขนาดนั้นได้อย่างไร บางทีนางอาจต้องการเพียงตำแหน่งสะใภ้จวนโห ส่วนเขาจะตื่นหรือตายก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ความจริงจากหวังลี่เซียนทำให้เขาไม่กล้ามองโลกในแง่ดีอีกแล้ว แต่มองการกระทำของหวังลี่ถิงในแง่ผลประโยชน์มากกว่า ถึงกระนั้นเขาก็รู้สึกขอบคุณที่นางเสนอตัวขึ้นมาในเวลานั้น เพราะหลังจากถูกคนรักปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ความมั่นใจในตัวเองของเขาเหมือนถูกทำลาย ไม่มีใครต้องการแต่งงานกับเขาทว่ายังมีสตรีคนหนึ่งที่มองเห็นโอกาสแม้เพียงเล็กน้อย ที่เขาสามารถมีประโยชน์ต่อนางได้ ไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ